สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกท่านนะครับ ก็มารีวิวส่งงานล้างและน้ำมันอัจฉริยใหม่นะครับนะตัวนี้เป็น Megabass นะครับนะ Megabass FX73 SV นะครับนะ ตัวนี้ส่งมาล้างและน้ำมันอัจฉริยใหม่ ล้างขี้ตะไคร่ทั้งหมดนะครับ body จะเป็นสี ออกเทาขาวๆนะครับนะ คราบขี้ตะไคร่จะกัดสีเหลืองมากนะครับนะนี่เราก็ ล้างให้มาเอี่ยมอ่องเลย นะครับนะ หล่อเลยนะครับ แตกต่างกันก่อนมาอย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวจะมีรูปเพิ่มเติมในรีวิวโพสต์ส่งงานลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับ สวยๆมากครับ ตัวนี้นะฮะ Megabass นี่นะฮะ ฝาใสนะเราล้างให้เอี่ยมเลยครับนะ ใสแจ๋วเลยนะครับนะ ตัวนี้นะฮะ ลูกปืนเดิมนะครับ นี่นะ ระบบ TW นะครับ ทำงานปกตินะฮะนี่นะครับ นี่นะ เบรกนะครับ ผมปิดเบรกนะฮะ test ระบบเบรกนะครับ เบรกแน่นปกตินะฮะ นี่ครับคลายเบรกปกตินะครับ เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะฮะ Megabass นะฮะ FX73 SV ครับนะ ผลิตภัณฑ์เราเหมือนเดิมนะฮะน้ำมันหล่อลื่นบูทและลูกปืนฮะหล่อลื่น ลูกปืนเดิมนะฮะลื่นแบบนี้นะฮะตัวนี้แน่นอนครับนะฮะขวดละ120 บาทนะครับขวดขนาด 10 ml นะฮะถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามหน้าเพจนะจะซื้อขายจำนำล้างซ่อมอุปกรณ์รอบตกปลานะติดต่อสอบถามโดยตรงนะ 094-498-7000 ครับหรือคลิกลิงก์เข้ามาในเพจ Facebook หรือ YouTube นะ PK Fishing Pro ภาษาอังกฤษนะชื่อนี้ชื่อเดียวนะก็ฝากน้องท่านติดตามรับชมวันนี้นะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ